เป็นนักร้องแน่เลย
ความรักนะครับก็คือการปฏิบัติเหมือนพระเยซูเจ้าทำนะครับ
อืม
เราคริสตชนนะครับก็ต้องปฏิบัติเหมือนพระองค์นะครับ เมื่อก่อนนี้ผมมีนิสัยที่ชอบเถียงพ่อแม่นะครับครอบครัวสั่งให้ทำงานอะไรเราไม่เข้าใจเราก็จะใช้อารมณ์แล้วก็ไปชอบไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็พอกินเหล้านิสัยมันก็ออกมาก็คือชอบทะเลาะกับเพื่อนนะครับ แล้วผมเองก็ถูกพาไปอยู่ในโรงเรียนพระแม่มารีให้ทำงานอยู่ในโรงอาหารเพื่อขายขนมนะครับทีนี้เวลาที่เราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เราได้เกิดนิสัยใหม่ ก็ทำให้เราได้อดทนที่จะ ขยันทำงาน แล้วก็เปลี่ยนแปลงหลังจากที่เข้ามาในชมรมชมรมพันธมิตรก็รู้จักที่จะทำบุญทำทานรู้จักสนใจคนยากคนจนมากขึ้น มีเพื่อนของเราบางคนในกลุ่มนะครับบอกว่าเขามายืมหนังสือไปแล้วเขาก็ไม่คืนชักดาบ แล้วเราก็หนังสือเล่มนั้นเราก็รักมากแต่ไม่เป็นไรเราจะไปเอาเรื่องเอาราวหรือเอาเงินคืนก็ไม่ทำแบบนั้นนะครับก็เพื่อนเราอีกคนนึงนะครับบอกว่าเวลาที่ทำงานอยู่ในบริษัทเบื่อมากเพราะเจ้านายชอบสั่งงานอะไรที่มันเกินเกินหน้าที่แล้วก็บางอย่างก็ไม่ค่อยแบบเชี่ยวชาญที่ยังต้องอดทนที่จะทำเพื่อว่าเราจะได้ มีความรักแล้วก็อดทนต่อเจ้านายของเรามากขึ้น เพื่อนของเราอีกคนนึงก็บอกกับผมบอกกับพวกเราว่าเวลาที่เราเป็นคริสตชนเราก็ จะแสดงน้ำใจของเรา ต่อเพื่อนต่อครอบครัว ต่อ คนที่เราพบ ทุกๆเหตุการณ์ที่เราที่เราสามารถช่วยเหลือได้ แล้วก็สรุปสุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมเห็นชัดแล้วก็คือเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมเป็นวัยรุ่นนะผมชอบพูดจาไม่เรียบร้อยไม่สุภาพถ้าเพื่อนผมด่าคำหนึ่งผมก็จะด่าไปเหมือนกันนะครับแล้วถ้าด่าไม่จบก็ต่อยกันเท่านั้นเองนะครับก็เป็นอย่างนี้เสมอมาแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ทำแบบนั้นแล้วแล้วก็เราก็กลับใจแล้วก็ทำใจเย็นและวิธีที่ดีที่สุดคือขยันทำงานแล้วเราจะไม่ไปหมกมุ่นไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น
อืม
แล้วเราก็จะมีความสุขมีสันติสุขมีความสบายขอให้เราก็ยึดยึดคุณธรรมคือความขยันหมั่นเพียร
อืม
อืม